นะ I-131 หรือว่า surgery นะครับถ้า remission ก็ต้อง follow up คนไข้ต่อนะครับเพราะคนไข้โอกาสเกิด recurrent relapse หรือว่าเกิด hypothyroid ได้นะครับ ถามว่า probability ของการ remission มากน้อยแค่ไหนครับบอกคนไข้เลยครับว่ากินยาไปแล้วเนี่ยโอกาส remission เนี่ย 65%ที่ 1 ปี แล้วก็ 42%ที่ 5 ปี คือโอกาส remission จะลดลงเรื่อยๆ เมื่อระยะเวลาผ่านไป ส่วน surgery ก็ถ้าจะเลือก surgery ก็ควรจะทำให้คนไข้เกิด euthyroid ก่อนนะครับ ส่วน procedure of choice ก็ปัจจุบัน recommend เป็น near total thyroidectomy นะครับ เพราะว่าถ้าทำแค่ subtotal เนี่ยมีโอกาส recurrence 8% pre op potassium iodide ก็มีประโยชน์ในการลด blood loss ได้นะครับ แต่ก็มี complication ในการผ่าตัดเหมือนกันนะครับ ถ้าเราผ่าเป็น near total ก็เป็น hypothyroid 100% Radioactive iodine treatment นะครับ ก็ถ้าคนไข้มีอาการ hyperthyroid มากนะครับ หรือว่า free T4 มากกว่า 2-3 เท่า upper limit ก็ควรจะให้ beta blocker หรืออาจจะบวกลบ MMI นะครับ ก่อนที่จะ start I-131 ส่วนมากเนี่ยอาการจะดีขึ้นแล้วก็ thyroid function จะปกตินะครับ T3 free T4 จะลดลงในภายใน 4-8 สัปดาห์ แต่ว่า TSH เนี่ย suppress อยู่นานได้นะครับ จะ repeat I-131 ที่ประมาณ 6 เดือน หรือว่าถ้าให้ 3 เดือนไปแล้ว ยังไม่มี response เลยก็ repeat ได้เลยนะครับ เมื่อให้ I-131 ไปแล้วเนี่ยต้อง lifelong นะครับ testing thyroid function ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น hypothyroid นะครับ โอกาสเกิด hypothyroid หลัง I-131 นะครับ ก็จะมาสักเนี่ยครับ3%ต่อปี เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้มีอายุยืนยาวไปอีก 40 ปีก็ hypo แน่นะครับ บอกได้เลย อันนี้เป็นรูป toxic multinodular goiter แล้วก็ toxic adenoma อย่างที่บอกอันนี้เป็น adenoma ถูกไหมครับ การส่วนตรงนี้เป็น hot nodule ส่วนที่เหลือก็ไม่ค่อย uptake ครับ ไม่ค่อยติดสีเท่าไหร่ ส่วนในรูปก็เป็น toxic multinodular goiter นี่พูดนิดนึงครับ toxic adenoma นะครับ การรักษาเนี่ยจริงๆก็เลือก I-131 หรือ surgery โดยปกติเราเลือก surgery มากกว่านะครับ เพราะว่าการเกิด hypo นั้นน้อย ถ้าเทียบกับ I-131 เนี่ยโอกาส hypothyroid ประมาณ 60% นะครับ แต่ว่าข้อเสียของการ surgery คือ surgical complication ส่วน toxic multinodular goiter เนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนไข้ prefer อะไรนะครับ แล้วก็ส่วนมาก toxic MNG มักจะเจอในคนแก่ I-131 อาจจะเป็นทางเลือกอย่างหนึ่ง โดยสรุปก็อันนี้ก็เป็นไปเปิดดูในชีตแล้วกันนะครับ ว่า recommendation consider ในกรณีใดบ้างนะครับนี่ข้ามไป โดยสรุปนะครับ การวินิจฉัยไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยก็วินิจฉัยเป็นไทรอยด์เป็นพิษก่อนแล้วก็ determine etiology ด้วยนะครับ ว่าเกิดจากอะไร เพราะว่าการรักษาต่างกัน ถ้าเป็น thyroiditis เนี่ยให้ beta blocker อย่างเดียว antithyroid ไม่ต้องให้นะครับ แล้วก็การให้การรักษาก็ symptomatic แล้วก็ specific treatment แล้วก็อย่าลืมต้อง long term follow up อ่ะเรื่องที่ 2 ครับ thyroid nodule ตอบ 2คำถามง่ายๆครับ nodule นั้น hyperfunction หรือเปล่า แล้วก็ nodule นั้นเป็น malignant หรือเปล่านะครับ hyperfunction ก็อย่างอาการอย่างที่พูดไปแล้วนะครับ Physical examination ก็ถ้าเป็น toxic adenoma ก็มักจะโตเกิน 3 เซนร่วมกับคลำส่วนที่เหลือไม่ได้นะครับ confirm ก็ทำ thyroid scan อันนี้ก็เป็นรูปนะครับ uptake สแกนอันนี้ก็เป็น hot nodule ส่วนที่เหลือก็เป็น fake ไปนะครับ investigate ก็เวลาเจอ thyroid nodule ก็ investigate ด้วย TSH ก่อนใช่ไหมครับ เป็นอย่างแรกนะครับ ถ้า TSH ปกติหรือว่าสูง อันนี้ก็ต้อง FNA นะครับ ถ้า TSH suppress ก็ทำ thyroid scan เพื่อดูว่า nodule นั้นเป็น hot nodule หรือเปล่า ถ้าเป็น hot nodule ก็ไม่ต้อง FNA ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กเนี่ยก็ต้องระวังว่าถึงจะเป็น hot nodule ก็อาจจะเป็น malignancy ได้แต่อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเราเท่าไหร่นะครับ เวลาเราจะตอบคำถามที่ 2 ว่าเป็น malignant หรือเปล่าก็ต้องซักประวัติตรวจร่างกายใช่ไหมประวัติถ้าเคยมี head and neck RT มาก่อน หรือว่า nodule โตขึ้นเร็ว อายุ extreme age น้อยมากๆ แก่มากๆนะครับเพศชาย มี family history ของ MTC หรือ MPTC พวกนี้ก็ต้องระวังเป็น malignant ตรวจร่างกายนี่ช่วยได้มาก เช่น ตรวจร่างกายว่ามี lymphadenopathy หรือเปล่านะครับ hard nodule อะไรเงี้ย fixed nodule หรือว่ามี dysphonia หรือว่า dyspnea หรือ dysphagia ร่วมด้วย พวกนี้ก็เป็นลักษณะที่บ่งชี้ว่าเป็น malignant บางกรณีคนไข้เจอโดยบังเอิญ เช่นไม่ไปทำ PET มา nodule นั้นเกิด uptake ที่ PET พวกนี้ถือว่าเป็น high risk ที่เกิด malignant ต้องรีบ investigate นะครับ เช่นจะทำ FNA ก็รีบทำเพราะว่า 3.3%ที่จะเกิดเป็น malignant ทีเดียวนะครับ ส่วน ultrasound feature ก็ช่วยได้มากนะครับ เช่นเป็น hypoechoic irregular margin หรือว่า taller than wide microcalcification พวกนี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะที่บ่งชี้ว่า ultrasound จะเป็น malignancy ก็คือยิ่งมีพวกนี้เยอะ เช่น taller than wide หรือว่าเป็น microcal พวกนี้นะครับ หรือมี lymphadenopathy พวกนี้นี่บ่งชี้ว่าน่าจะมีลักษณะของ malignancy ได้เยอะนะครับอ่ะเวลาเราเจอคนไข้เป็น thyroid nodule ใช่ไหมครับสิ่งที่ทำต่อไปก็ FNA ใช่ปะถ้า TSH ปกติหรือสูงก็ FNA ไป โอกาส unsat ก็มี category ที่เป็น unsat ใช่ไหมครับ หรือ non diagnostic benign plus หรือเป็น follicular neoplasm SFN หรือ suspicious for malignancy หรือ malignant นะครับ อันนี้เป็นชื่ออื่น risk ของ malignancy นะครับ ปัจจุบันเราเชื่อว่าถึงจะเป็น non diagnostic เนี่ย โอกาสเป็น malignancy ถึง 16%นะครับ เพราะฉะนั้น recommendation ให้ทำ ultrasound guided FNA benign เนี่ย โอกาสเป็น malignant ประมาณ 3.7% plus หรือ AUS เนี่ย โอกาส malignant 15% follicular neoplasm ก็ประมาณ 26%พวกนี้ควรจะ surgical lobectomy แต่ถ้าเป็น plus หรือ AUS ก็ repeat FNA ถ้าเป็น SFN หรือ suspicious for malignancy เนี่ย ให้ทำ surgery ไปเลย หรือมัน malignant ก็ surgery ไปเลย ถามว่าการให้ thyroxine suppressive treatment มีประโยชน์หรือเปล่านะครับปัจจุบันเราเชื่อว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามักจะไม่ค่อย response นะครับ 75%ของคนไข้นั้น nodule มักจะไม่ค่อย response คือเขาตัดที่ 50%นะครับ แต่ว่าในบางกรณีอาจจะมีประโยชน์ เช่น ก้อนมันเล็กแล้วก็เป็น colloid nodule นะครับแล้วก็คนไข้อายุไม่มากเนี่ย แล้วก็อยู่ใน area ที่เป็น iodine deficient area เนี่ยอาจจะ try ได้ ประเมินว่าหลังให้ไทรอกซินไป ประเมินที่ 6 เดือน ถ้าไม่ยุบก็เลิกกินซะนะครับเหนื่อยโอเคหายใจได้ เรื่องสุดท้ายนะครับ hypothyroidism นะครับ พวกนี้อาการก็เป็น generalized slowing of metabolic process นะครับ มี fatigue ตรงข้ามกับ hyperthyroid ใช่ไหมครับ มี fatigue shortness of breath หรือ dyspnea on exertion ก็ได้นะครับ มี slow movement เอื่อยๆเฉยๆง่วงเหงาหานอนนะครับ เริ่มหันไปมองเพื่อนใช่ไหมครับ เริ่มมี slow speech นะครับ มี cold intolerance นะครับ หรือว่ามี cramp เป็นตะคริว มี constipation มี weight gain นะครับ แต่ว่าส่วนมากไม่ถึงกับ morbid obesity บางกรณีก็มาด้วย hoarseness นะครับ ก็ uncommon presentation ก็บางกรณีก็มาด้วย pericardial effusion ได้นะครับ เป็น sleep apnea ได้ hypercholesterolemia ได้อาจารย์ธนกรคงสอนไปแล้ว หรือ mens ผิดปกติได้นะครับ มี joint pain stiffness หรือบางกรณีก็เป็น carpal tunnel syndrome ก็เป็น presenting symptom ของ hypothyroidism ได้แต่ก็เจอไม่บ่อยนะครับ Confirm diagnosis ครับ เวลาสงสัย hypothyroid ก็ถ้าไม่สงสัยมากก็ส่งแต่ TSH ถ้าสงสัยมากๆ ก็ส่ง free T4 กับ TSH ไป T3 ไม่มีประโยชน์นะครับ รวมทั้ง free T3 ด้วยไม่มีประโยชน์ในการวินิจฉัย hypothyroid แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นอย่าส่งนะครับ ถ้าสงสัย hypo อย่าส่ง T3 นะครับ การแปลผล thyroid function ในกรณีที่สงสัย hypothyroid นะครับ ตรงไปตรงมาครับ free T4 ต่ำ TSH สูง พวกนี้ก็เป็น primary hypothyroid ถูกไหมครับ ถ้า free T4 ปกติ TSH สูงพวกนี้ก็เป็น subclinical hypothyroidism ถ้า free T4 ต่ำและ TSH ต่ำสูงหรือว่าปกติ อันนี้ให้ระวังว่าคนไข้อาจจะเป็น central hypothyroidism ที่อาจารย์อภิดีสอนไปแล้วถูกไหมครับ แต่มีข้อกำหนดนิดนึงครับ ถ้า TSH สูงเนี่ยแต่ว่าคนไข้ที่เป็น central hypothyroid เนี่ย TSH สูงจริงแต่ว่าส่วนมากมักไม่เกิน 7 นะครับของ TSH นะครับ เพราะฉะนั้นเกิน 7 ขึ้นไปให้ระวังว่าคงไม่ใช่จะเป็น central hypo และอาจจะเป็นอย่างอื่นมากกว่า เช่นอาจจะเป็น primary hypo อะไรอย่างนี้นะครับ cause ของ hypothyroidism มีอะไรบ้างครับเป็น iodine deficiency autoimmune thyroid disease ครับปัจจุบันก็เจอเยอะขึ้นก็เป็น ablative treatment ไม่ว่าจะเป็น surgery หรือ I-131 ก็ตาม ยาปัจจุบันก็เป็นพวก TKI ใช่ไหม tyrosine kinase inhibitor มีการใช้มากขึ้น ก็พบว่าทำให้เกิด hypothyroidism เพิ่มมากขึ้น รวมทั้งยาบางอย่างที่เราใช้กันเยอะแยะ เช่น amiodarone อะไรเงี้ยลิเธียมอะไรเงี้ยนะครับ ก็เกิดได้เหมือนกัน Treatment indication ครับ ตรงไปตรงมาครับ ถ้าคนไข้มี overt hypothyroidism ก็รักษาแน่นอน ถ้าคนไข้เป็น subclinical hypothyroidism จะรักษาเมื่อไหร่นะครับ ก็คือ TSH มากกว่า 10 นะครับ หรือรักษาเลยนะครับ เพราะว่าเราเชื่อว่ามันเพิ่ม risk ของการเกิด heart failure แล้วก็ CV mortality ได้ ถ้า TSH อยู่ระหว่าง 4 ถึง 4.1 ถึง 10 เนี่ย ร่วมกับ TPO antibody เพิ่มpositive เนี่ย อันนี้ก็รักษาเลย หรือว่าคนไข้มี risk ของ atherosclerotic disease นะครับ หรือ cardiovascular disease นี่ก็รักษาเลยเหมือนกัน ทีนี้มาดูว่า subclinical hypothyroidism เนี่ยรักษา ถ้าเรารักษาเช่น คนไข้เป็น subclinical เช่นอย่างนี้นะครับ free T4 สูงประมาณสัก 5 อย่างเงี้ย TPO antibody positive เราจะรักษาแหละ คนไข้คนนี้เรารักษาถามว่าจะให้โดสเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าขึ้นกับระดับ TSH ครับ จริงๆก็ไม่ต้องจำก็ได้นะครับ เราก็เริ่มน้อยๆก่อนนะครับ แล้วค่อยๆ titrate ถ้ากรณีที่เป็น overt hypothyroidism นั้นก็ปกติโดสที่ต้องใช้ก็ประมาณ 1.6 ไมโครกรัม per kilo per day นะครับ อันนี้เป็นโดสที่ usual ที่ต้องใช้ ถ้าคนไข้อายุมากกว่า 50 ถ้าไม่มี ischemic heart disease นะก็ start dose 50 ไมโครกรัม per day ไป ถ้ามากกว่า 50 แต่ว่ามี ischemic heart disease ก็เริ่มน้อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าคนไข้อาจจะมี chest pain ได้ ก็เริ่ม 12.5 ไมโครกรัม per day หลังจากนั้นค่อยๆเพิ่มนะครับ 2-4 อาทิตย์ค่อยเพิ่มทีหนึ่ง วิธีกินไทรอกซินที่ถูกวิธีนะครับ ให้กินทำท้องว่างนะครับ ก็คือให้กินก่อนอาหารเช้า 60 นาทีนะครับ หรือว่าถ้าทำไม่ได้นะครับ เช่นจะต้องกินแคลเซียมตอนเช้าหรืออะไรเงี้ย หรือต้องดื่มนมกันเถอะเนี่ย ก็ถ้าจะไปกินก่อนนอนไทรอกซินก็กิน 4 ชั่วโมงหลังอาหารเย็นนะครับ ก็คือต้องกินตอน empty stomach นั่นเองนะครับ แล้วก็ follow up แล้วก็ titrate dose นะครับ follow up ที่ประมาณ 4-8 สัปดาห์เพราะว่า half life ของไทรอกซินค่อนข้างนานนะครับ วันที่มาตรวจเนี่ยนะครับก็ไม่ต้อง ยังไม่ต้องกินยานะครับ เพราะว่าเราพบว่าการกินยาไทรอกซินเนี่ยจะทำให้ค่า free T4 สูงกว่าความเป็นจริงได้เล็กน้อยประมาณ 20%หลังกินยาทันทีเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นวันที่มาเจาะเนื่องจากเราให้เจาะเลือดตอนเช้าอยู่แล้วก็มาเจาะปุ๊บก็บอกว่าวันที่มาเจาะยังไม่ต้องกินยาให้กินยาหลังเจาะเลือดนะครับ ถ้าคนไข้สงสัยว่าเป็น hypothyroid เป็น central hypothyroid เนี่ยไม่ควรเจาะ TSH นะครับเพราะว่า TSH จะ mislead เราเสมอ เพราะว่าเวลาเรา replace ไทรอกซินในคนไข้ที่เป็น central hypothyroid ไปเนี่ย free T4 จะปกติแต่ TSH จะ suppress พอ TSH suppress เมื่อไหร่สิ่งที่เรากังวลก็คือเรา over replacement ถูกไหมเราก็จะลดโดสลง เพราะฉะนั้นเป็นที่มาว่า เวลาคนไข้ที่เป็น central hypothyroid เรา follow up ด้วย free T4 อย่างเดียว ไม่ต้องเจาะ TSH นะครับ ถ้า TSH ยังไม่ อันนี้ถ้าในกรณีที่เป็น primary hypothyroid นะครับ ถ้า TSH ยังมากกว่าค่าปกติ คือมากกว่า 4.1 ใน lab ของบ้านเราเนี่ยนะครับ ก็ให้เพิ่มโดส L-thyroxine ไปประมาณ 12.5 ถึง 25 ไมโครกรัม per day นะครับ อย่างไรก็ตามถ้าคนไข้ต้องการโดสของไทรอกซินมากกว่า 200 ไมโครกรัม per day ขึ้นไป ให้ดูว่า compliance ของคนไข้เป็นอย่างไร หรือว่ามี drug interaction หรือเปล่านะครับ จบแล้วครับจบก่อนเวลาอีกอย่างหนึ่งพูดนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็คือว่าถ้าเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยก็นอนแป๊บนึงก็ได้นะมีเวลา อย่างหนึ่งที่จะลืมพูดไปนิดนึงครับ ก็คือถ้าคนไข้เป็น Graves เนี่ยร้อยละสมมติให้ยาไปให้ยากินไปแล้วเนี่ยไม่ตอบสนองเนี่ยร้อยละ 99.99%นะครับ เกิดจาก ไม่ได้กินยานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องรู้กันนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับก็จะเริ่มเลยนะครับ ครับเชิญอาจารย์ระวีวัน